ตอนนี้เรามางมหอยมาจับปลาที่ราชวัฒน์สารคามครับ
เก็บหอยมหาลัยไปกลับบ้าน
ตอนนี้เราไม่ใช่ครับ ถ่ายคลอง ถ่ายวิดีโอคลอง
เนี่ย
ตอนนี้เรามางมหอยมาจับปลาที่ราชวัฒน์สารคามครับ
เก็บหอยมหาลัยไปกลับบ้าน
ตอนนี้เราไม่ใช่ครับ ถ่ายคลอง ถ่ายวิดีโอคลอง
เนี่ย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ